แม้เงินบาทจะแข็งช่วงนี้นะ ตราสารหนี้กระทบบ้างนะครับ แต่ภาพรวมการลงทุนเนี่ยดูสดใส หัวข้อวันนี้นะครับ โอกาส recession ต่ำ เงินเฟ้อชะลอนำพาตลาดสู่รอบขาขึ้น มีโอกาส all time high เริ่มต้นนะครับ ข้อมูลที่ได้มานะ จริงๆ จากไลฟ์เมื่อวานตอนเย็นแต่ผมหยิบมา 1-2 หน้า ตัวเลขการขอสวัสดิการการว่างงานเนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ย มันสูงมากจริงๆนะครับ ซึ่งคาดว่ามาจากเฮอริเคนเบอริลที่เกิดในรัฐเท็กซัส ปรากฏ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขการว่างงานเนี่ยก็เริ่มอ่อนลง ผมก็ไปคุยกับทีมว่า ผมอยากจะ confirm เรื่องนี้ให้ได้ ทีมช่วยไปเจาะลึกมาให้หน่อย เพราะว่าถ้าตัวเลขการว่างงานเดือนหน้าเนี่ยอีก 2 สัปดาห์ประกาศมันออกมาแย่เนี่ย โอ้โหตลาดหุ้นเหนื่อยแน่นอนนะ ทีมงานไปทำการบ้านมาให้นะครับ อันนี้คือตัวเลขการขอสวัสดิการการว่างงานเฉพาะรัฐเท็กซัสอะที่เขามันมีการปิดเมือง ไฟดับ 2 สัปดาห์ในช่วงนั้น ปรากฏว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยที่มันมีเฮอริเคนเบอริลเฉพาะรัฐเท็กซัสเนี่ยจำนวนการขอสวัสดิการมันเพิ่มขึ้นจริงๆ จาก 60,000 คนขึ้นเป็นประมาณแสนกว่าคน แล้วก็ตอนนี้ปรับลงมาแล้วระดับหนึ่งเลย อันนี้ก็เป็นการบ้านที่ทีมทำงานมา ก็เลยทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าไอ้ตัวเลขที่มันขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างถาวรนะครับ ก็ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ผมเริ่มมองไปแล้วนะครับว่าถ้าเรามองกันนะ เป้าหมายปีหน้านะ ถ้าเราเอาตัวดัชนีเป้าหมายปีหน้านะครับ คูณด้วย PE 21.5 เท่านะ ผมใช้ไม่ได้ใช้เป้าหมายปีหน้าโดยตรงนะ ผมใช้ 12 เดือน forward นะ เป้าหมายดัชนีใหม่ของผมเนี่ยคือ 5,921 สำหรับรอบนี้นะ 5,900 สำหรับ S&P 500 ซึ่งก็จะมี upside อยู่ประมาณสัก 6% แต่ถ้าใช้หลักการเดียวกันนะครับ คือเอากำไรนะ 12 เดือนข้างหน้านะ ก็คือ 4 ไตรมาสคือ 2 ไตรมาสไปปีนี้ 2 ไตรมาสต้นปีหน้า 755 คูณด้วยดัชนี NASDAQ นะ ประมาณ 28 เท่า Target NASDAQ เนี่ยไปได้ถึง 22,800 เลย ซึ่งโห upside NASDAQ เนี่ยจะดูสวยกว่า คือประมาณ 15% นะครับ อันนี้ก็คือมองในแง่ของเป็น bull case นะ ว่า S&P กับ NASDAQ จะเป็นยังไงเนี่ย NASDAQ หรือหุ้นกลุ่มเติบโตเนี่ยมีแนวโน้มโตได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเคลื่อนไหวอย่างพอร์ต FundTalk Contrarian ที่ผ่านมาที่เราขายไปรอบที่แล้วนะ แถวแถวช่วงกรกฎานะครับ แล้วก็เริ่มมาทยอยซื้อกลับนะในช่วงปลายกรกฎาแล้วก็ในช่วงที่เกิด Black Monday ที่ผ่านมา Mega 10 AI เนี่ยจนถึง NAV ล่าสุดเนี่ยเมื่อเทียบกับ peak เดิมที่ทำเอาไว้เนี่ยก็ยังมี upside อยู่ถึงประมาณ 12%จากสู่ high เดิม ส่วนหนึ่งก็ค่าเงินประมาณ 3%แล้วก็ตัวราคาหุ้นอีกประมาณ 9%เพราะ Mega 10 AI ขีด A ก็ยังแนะนำซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวะนี้ก็แนะนำนะครับ ใครที่ ไม่ถนัดซื้อ FundTalk Contrarian Call ก็ FundTalk Contrarian Portfolio ตอนนี้ก็ position มาค่อนข้าง work นะในการที่จะรับทั้งโอกาสทำ new high ของหุ้นอเมริกา เพราะว่ามีหุ้นอเมริกาเนี่ยถึง 40% นะครับมี Mega 10 AI 20 Mega 10 ขีด A 10% แล้วก็มี AF Mode อีก 10% มีโอกาสได้รับอานิสงส์จากหุ้นเอเชียที่ฟื้นตัวทั้งหุ้นจีนที่เชื่อว่าจะมีมาตรการกระตุ้น 15% หุ้นเกาหลีอีก 15% นะครับแล้วก็หุ้นพลังงานสะอาดได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง 10% อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะมีหุ้นอยู่ 80% ตอนนี้ผลตอบแทนก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วนะให้ใจชื้น 6% กว่าๆแล้วนะครับสำหรับตัว FundTalk Contrarian Portfolio นะครับค่าเงินเอเชียช่วงนี้ก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นรับค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าอันนี้ก็ดีต่อตลาดหุ้นเอเชียค่าเงินบาทนะครับอย่างที่เราให้ฟังนะครับว่าแข็งค่ามากกว่าที่คาดนะครับหลังจากได้นายกใหม่จับตาแนวรับที่34บาทนะครับสำหรับการลงทุนในตัว บอนด์นะครับ global bond แบบไม่ hedge แนะนำให้โฮเอาไว้นะผมเชื่อว่าค่าเงินบาทไม่น่าจะแข็งจนเกินไปนะถ้าเทียบกับเศรษฐกิจไทยนะที่ตัวเลขเพิ่งประกาศออกมาค่อนข้างอ่อนค่าสุดท้ายวันนี้ไปดูที่จีนกันนะจีนเนี่ยเริ่มมาแล้วนะพยายามมีมาตรการกระตุ้นระลอกสุดท้ายสำหรับไตรมาส 4 ดัน gdp ไตรมาส 4 กันหน่อยก็คือมีการเพิ่มเงินอุดหนุนสำหรับการซื้อรถใหม่รถ EV นะครับเพิ่มจาก 10,000 เป็น 20,000 หยวนเห็นไหม รถเชื้อเพลิงก็เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับก็คือเริ่มมีการอุดหนุนมากขึ้นนักเศรษฐศาสตร์จีนก็ประสานเสียงบอกว่าจีนกระตุ้นเถอะการบริโภคนะสัก1 trillion นะโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม Golden Week ของจีนนะก็แนะนำให้มีการกระตุ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งแบงก์ชาติจีนก็บอกพร้อมที่จะสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจจีนอย่างเต็มที่แล้วก็นายกหลี่เฉียงก็ออกมาบอกว่าออกมาพูดอีกแล้วนะเหมือนตอนต้นปีเดือนมกราคมเลยว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะเป็นการพูดอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านมา 6-7 เดือนนะครับก็จะเห็นว่า MSCI China เริ่มมีแนวโน้มฟื้นตัวนะครับผมคิดว่ารอบนี้มีโอกาสที่มันจะ rebound ใครมีอยู่เยอะๆอาศัยโอกาสรอบนี้ในการ rebound ในการที่จะลดพอร์ตการลงทุนหุ้นจีนเถอะเพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจระยะยาวไม่ค่อยดีแต่ใครที่มีน้อยก็เป็นโอกาสในการเก็งกำไรอีกรอบหนึ่งเหมือนกันหลังจากที่เกิดขึ้นไปแล้วในรอบช่วงต้นปีเช่นเดียวกับดัชนีฮั่งเส็งนะครับตลาดหุ้นเกาหลีใต้โดยรวมนะถึงแม้จะหวั่นไหวไปตามญี่ปุ่นนะแต่โดยรวมก็ยังอยู่ใน Uptrend Channel แล้วก็ยังมีแนวโน้มพื้นฐานที่เติบโตดีนะครับงั้นโดยรวม FundTalk Contrarian Call นะ Mega 10 AI กลับมาบวกแล้ว B Innotech ที่ไป call ตรงช่วง Black Monday พอดีก็บวกไปประมาณเกือบๆ 4% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย performance โดยรวมของ FundTalk Contrarian Call ก็เพิ่มขึ้นโดยที่ strong buy ของเราก็คือ Mega 10 AI ขีด A นะครับ B Innotech นะครับเป็นตัว Tech นะครับแล้วก็ตัว DAO Korea EQ นั่นเองที่มี2ลูกไฟนะครับผมทั้งหมดก็เป็นช่วง FundTalk The Contrarian ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน